มาแล้วครับ
เอ็มเคมาแล้ว
อ่า ส่งอาหาร
นี่ก็มา
จากหุ่นส่งอาหารครับ ตอนนี้กลับแล้วส่งอาหารแล้วกลับแล้ว ส่งอาหารมาให้เด็กๆก่อน
ไม่หนูไม่ใส่จานนี้เลย
ครับ นี่อีก
เวลาอันที่
อีกคนหนึ่ง ส่งอาหารเสร็จแล้วก็กลับ ตอนนี้เตรียมอาหารเตรียมถ้วยล่อครับ ล่อส่วนอาหาร ของโต๊ะนี่ เดี๋ยวก็มาครับ
ขนมจีบนะ
อันนี้ใช่ไหม
ขนมจีบ
อันนี้ก็บ่แมนครับ นี่ก็บ่แมนครับ นี่ยังไม่ใช่
ทำไมได้แต่ข้าวมา
เดี๋ยวค่ะ รถคันนี้ยังไม่ใช่ของเรา อ๋อเขารอขนมจีบ ยังค่ะยังไม่มา
ตัวนี้
หนาวตัวเนาะ
ของหนูนารานี่ล่อขนมจีบครับเมื่อกี้นี่มาส่งเข่าครับ
แค่ถุงนั้นให้นาราห่ม
มาส่งเข่า ข้าวสวย
อยู่ในรถบอก
แค่ขาวค่ะในกระเป๋าแม่ ผ้าพันคอแต่ว่ามันอันนี้
ในกระเป๋าแม่บอก
นี่หุ่นตัวนี้ก็ กำลังกลับครับ
มันดีดได้
ประหยัด พนักงานเสิร์ฟไปหลายครับ
<laughs> แล้วดีดเข้าประตูด้วย
ยู เอ็ม เค ต้องรออีกนิดครับ เดี๋ยวคง มาส่ง
มันกินข้าวเปล่าเลย
ตอนนี้เอาน้ำ มารอไว้ก่อน น้ำซุป อืมครับ รอคณะ คุณปู่คุณย่าของ หลานน้ำตาลครับ ตอนนี้
ขนมจีบเลยลูกยังไม่ได้ได้แต่ข้าวมา
ตอนนี้นารา นาราเข้ามาล่อครับ อืม นารา ช่วงนี้กำลัง ปั้นน้ำนมออก ยิ้มหน่อย
ทำแบบนี้ได้ไหมคะ
อ้าว อ๋อแบบนี้ อ่า
แล้วก็
ทำไงอีก
ดอกไม้ค่ะ
ทำดอกไม้ก็ได้ นี่ดอกไม้
แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ ยำยำ
อะไรนี่ อะไรนี่ อะไรนี่
จระเข้
จระเข้
อืม
อ๋อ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 อืม อันนี้ก็ไม่ใช่ ต้องรออีกนิดนะครับรออีกนิด ส่วนคนเป็นผู้ที่ควบคุมอันนี้มาแล้วครับ มาแล้ว อันนี้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ใช่ไหม
ของเรา
แต่ต้องมีคนคอยควบคุมอยู่ อ๋อเพิ่นเพิ่นมาถึงแล้วเพิ่นก็จอดครับ มาหยุด
แต่เปลือกแม่มันแบบ อ๋อ
อ๋อ มาถึงแล้วก็หยุด
ไอ้นะคะไอ้หน้าร้านไหนก็ได้ครับ
แล้วก็คนก็ยังมาจับเสิร์ฟต่อครับ แต่ดีตรงที่ว่าบ่ได้ถือครับ หุ่นเพิ่นก็มาส่งเอง อันนี้เป็นเป็นผักก่อนเนาะ ผักก่อน แล้วก็มีน้ำครับ
ถึงคอที่เดียวถึงแขนด้วย
ครับ ส่วนอันนี้อาหารส่วนนี้ก็มาแล้วครับ
เดี๋ยวเขาก็เขาก็รอก่อนเนาะ
รอก่อนรอก่อน
เขายังไม่ต้องกิน
อยากนักเก็ตอันนี้หนูอยากใส่เอง
เดี๋ยวรอคนมาครบก่อน
เออเดี๋ยวแป๊บนึงลูกเดี๋ยวรอคุณ
ตัวนี้ก็มี
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวรอคุณปู่คุณย่าพี่น้ำตาลก่อน
มีถาดอาหาร
พี่น้ำตาลด้วย
แล้วก็มีผัก
น้ำตาลไม่ได้มา
อ๋อ
แต่หนูกินของหนูก่อนได้เลยลูกขนมจีบ
เอ้ยขนม อันนี้
อ่ะหนูทานของหนูก่อนเลย
อ่าส่วนนี้เป็นคนมาเสิร์ฟ ส่วนนี้คนมาเสิร์ฟ
ค่ะ
ก็ยังต้องอาศัยคนมาเสิร์ฟนำครับ ทั้งหุ่นด้วย ทั้งคนมาเสิร์ฟด้วย อันนี้ขนมจีบสำหรับนารานี่ เมนูนี่นาราเขาสั่งเองครับ คือขนมจีบข้าวสวยให้หนูนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ อืม
เอาสองช้อนเอาข้าวเกรียบนะ
ส่วนแม่แก้วเขามาร้าน เอ็ม เค นี่หนาว เลยทนบ่ไหว
น้ำตาลนาราห่มอย่างนี้สิลูก
เลยต้องคลุมคลุมผ้าครับ
แม่ห่มอย่างนี้แม่
เพิ่นบ่เอาเพิ่นห่มเอง
คลุมเสื้อผ้า
ฮะ
เพิ่นห่มแนวนี้
เหรอนารามันห่มได้มันมีเข็มกลัด
นารา นาราก็หนาวครับนาราก็หนาว
มาเกดทำให้หนูเอาแบบนั้นเหรอเอาแบบอุ่นอุ่นไหมคะอุ่นไหม
หนูชอบไฟสีชมพูหันหน้าเพราะว่ามันจะได้
ค่ะแม่
คนก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ
ตอนนี้
บางคนว่าเกิดจากภาวะเศรษฐกิจ
ได้ได้
แต่ตอนนี้ก็ คนส่วนหนึ่งก็กำลังทยอยเข้ามาครับ น้ำก็เดือดแล้ว บ้านเฮาก็มีครับ โลตัสก็มี เอ็ม เค แต่เราเปลี่ยนบรรยากาศมากินกทมครับ ให้นารากินก่อน แต่ละผู้ใหญ่รอ รอคณะ
ค่ะ ได้
อร่อยมาก
ข้าวใส่ด้วย
อร่อยมากไหมคะ
มีการ์ตูน
อืม กินใหญ่เลย บรรยากาศทั่วๆไปครับ แม่แก้วคิดฮอดบ้านบ่น้อ มื้ออื่นก็กลับแล้วครับ มาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน ครับ อันรอเบิ่ง รอเบิ่งอะคือสิบ่เห็นอีก คือสิบ่มาอีกครับ หุ่น หุ่นส่งอาหาร วิทยากะเทคโนโลยีก้าวหน้า ซึ่งอยู่ไสก็มีครับทุกมื้อนี้ ก็ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับ หุ่นส่งอาหาร ประหยัดพนักงานเสิร์ฟไปได้หลายครับ ก็ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ ที่ติดตามรับชมช่องมะนาวครับ ขอบคุณครับที่กดติดตามช่องมานาเฮาครับผมพอศักดิ์แก้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ